เอาไหมครับนับหนึ่งเอาไหม เอาไหม อ่านับสองเดินแล้วผู้ชม นับสองแล้วนะครับ เหลือสี่ถุงสุดท้ายใครจะซื้อเชิญครับสี่ถุงสุดท้ายนับ สามไม่ซื้อไปขายที่อื่นผู้ชมอ่าไม่ขายที่นี่แล้วเพราะไม่มีคนซื้อ เอาละหัวเต็มไปไว้ไปโว้ยเจ้านี้เจ้าอร่อยผู้ชมเชื่อผมอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์น้ำเก๊กฮวยเนี่ยผมบอกเลยผู้ชมอ่าดูครับผู้ชมเอาไหมครับเอาไหมครับโอ้โหผู้ชมเอ้า หมาบวงมือยาวไปยาวไป หมาบวงสิบห้า สิบหกรอบครึ่งเอาไว้มาแล้วโว้ย เออขยับโอ้โหแล้วแต้มดีด้วยผู้ชมห้าร้อยเจ็ดสิบเมื่อกี้หกร้อยเศษเหมือนกันชุดนี้ก็ไล่เข้ามาติดติดสิบคะแนนครับเบอร์ เบอร์ห้าครั้งที่สองใบหนึ่งใบหนึ่งช้าไว้ช้าไว้เออค่อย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  เร็วเร็วขอหน่อย แต่กลับไปสิบเอ้ยกดลุย เออชนหมาเปล่าสิบ เอาละตั้งสิบเจ็ดนาทีเศษ ห้า แปดศูนย์สูสีเชื่อผมผู้ชมเข้าเร็วเข้าช้ามันก็พอกันละเริ่มทอดแล้วครับท่าเริ่มหมด หมาบวงเอาเว้ย เริ่มจะมองหน้ากันละปลุกระดมหน่อยเบอร์ห้าผู้ช่วย ปลุกระดมหน่อย อึ๊บปัก เอาไว้เอาไว้ ไหล ไอ้หมาบวงช้าไปโอ้โหแล้วแบบนี้นะเชื่อผมผู้ชมวันนั้นผู้หญิงก็อย่างเงี้ย ผู้หญิงก็รอไล่อย่างเงี้ยพอเห็นผู้หญิงแล้วมันตกใจ ไล่เต็มไม่ชัด เอาละช้าไปแต่กลับไปสิบคะแนนเบอร์แปด ได้ได้ชัดสามท่าเร็วๆพอลุ้นได้ว่าชัดไว้ สิบแปดรอบผ่านสิบแปดรอบ ไอ้ก๊อตอย่าลืมมะนาวไอ้ก๊อตนะมึงอะเออมาเปล่า สิบคะแนนครับเบอร์แปดลูกศีรษะ ครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่หนึ่งโอ้โหมาแล้วมาแล้วเอาครั้งที่สองอ่า อย่าเพิ่งวางไหลอย่าเพิ่งวางกำลังเข้าดีถือไว้ชัดถือไว้ถือไว้ เออโอ้ไว้โอ้ไว้ เออเต็มครั้งสุดท้าย เอาไว้อย่าวางอย่าวางศอกก็ถือไว้ เออแปรก็ถือไว้โอ้โหโคตรแน่นเลยผู้ชมพอมีอะไรถือไว้นะ โอ้โหดูดูดูชัดลุยแล้วชัดลุย แปร เอาละหมาบวกสิบห้า แปรกลับไป เอาละว่าตอนนี้ละเกือบเจ็ดร้อยแล้วเหมือนกันหกร้อยเศษ โหลุย เดี๋ยวผู้หญิงต่อชุดนี้ผู้ชมเดี๋ยวดูผู้หญิงไล่ผู้ชายสองคณะ เร็วไกลแล้วไกลแล้ว เอาละตั้งมา สวย ไหล เออได้ไว้ว่าแปดหกร้อยสี่สิบห้าหกร้อยห้าสิบห้าแปดเบอร์เจ็ด
เต็มเฮ้ยครั้งที่
สิบเก้านาทีเศษ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองไป ช้าไว้
หกร้อยห้าสิบห้าคะแนนค่ะ
ช้าไว้ สิบคะแนนเบอร์หกลูกหน้าเท้า
ครั้งที่สอง
โอ้โหไว้ก๊อตเข้าใหญ่เลยก๊อตไว้ก๊อตอีกใบหนึ่งไว้ เดี๋ยวดูผู้หญิงนะครับพี่น้องอย่าไปไหนผมบอกเลยมีคณะเดียวด้วย สิบคะแนนครับเบอร์เจ็ดสวัสดีครับหัวเต็ม
หัวเต็ม
ครั้งสุดท้ายเล่นท่าอื่นต่อไป มา พับเพียบเปล่าโอ้จะเจ็ดร้อยแล้วผู้ชม ใกล้จะยี่สิบนาทีสิทธิ์ปูแพรวัดวังน้ำขาวไหล อื้อปักแม่ยอดได้ยอดได้ หมาเปล่าเยี่ยมแปรกลับไปสี่ แป้ช้าช้าไว้ เดี๋ยวไว้โอไว้ ขณะนี้ครับเวลาทำการแข่งขันของทีมสิทธิ์ปูแพรหรือว่าสิทธิ์วัดวังน้ำขาวผ่านไปแล้วยี่สิบนาทีผ่านทำคะแนนได้หกร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนยังเหลือเวลาทำการแข่งขันอีกประมาณสิบเก้า นาทีเศษตบมือเป็นกำลังใจสักครั้งครับผู้ชมชุดนี้สิทธิ์ปูแพรอ่า ผู้หญิงเตรียมตัวผู้หญิงเตรียมตัว เอาละว่าไงครับป๋ากลวันนี้เบอร์สี่มีรางวีรางวัลไหมสิบคะแนนเบอร์สี่เดี๋ยวให้ลงก่อนให้ลงก่อน
หัวเต็ม หัวเต็ม
หัวเต็มอาจารย์น้องเจี๊ยบมาเปล่าวันนี้เจี๊ยบมาเปล่ามานะอ่าวันนี้ป๋ามารอตั้งแต่บ่ายสองแล้ว อ่าวันนี้ป๋านะวันนั้นลูกกันสี่หรือห้าร้อยวันนี้ผมไม่รู้ว่าป๋าเอาตังค์มาเท่าไหร่ หมาบวงสองยี่สิบโอ้ถ้าชนะผู้ชายได้วันนี้พวกเองรวยแน่ นะป๋านะถ้าชนะผู้ชายได้เลยแจกให้กันนำไปเลยวันนี้ล่ะป๋าคนเตรียมตัวมาแจกรวยยังกับชื่อเลยนะรวยยังกับปืนกลเลย ไหลสิบห้า
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง ยี่สิบเอ็ดนาทีเศษ เอาเราไว้กบโว้ยอย่าเสียชื่อนะพี่โอนะ
สวัสดีค่ะคุณอนันต์ ดูได้เลยค่ะ
แม่ขยับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
บ่วงก็ของเราสถานที่ก็ของเรา
สวัสดีที่ผู้ชมทั้งร้อยหกสิบกว่าท่านด้วยนะคะ
บรรยากาศเดิมๆก็ของเรา ไหล
อันนี้คณะที่สองนะคะทีมศิษย์ปู่แพร
นี่ เป็นไงเป็นไง
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่เจ็ดร้อยคะแนนค่ะ
กบจัด โอ้เลยไว้โอ้เว้ยจะมาทอดเอาตอนนี้คุณผู้ชม
กำลังไล่ศิษย์ประภากะโลนะคะ
ถ้าแม่นเริ่มหมด สอง
ทำคะแนนไว้
เยี่ยม
หนึ่งพันแปดสิบ
ไหล
คะแนน
เอาละ
หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ค่ะ
สองเอ้ย อยากไหนเว้ย เจ็ดร้อย
แล้วก็พลาดไม่ได้นะคะเดี๋ยวคณะต่อไปคณะสุดท้ายนะคะ
คะแนน ไหล เนี่ยผู้ชม
ตะกร้อผู้หญิงล้วนนะคะวันนี้มาแข่งขันนะคะกับตะกร้อผู้ชายนะคะ
คาบลูกคาบดอกเนี่ยตอนยี่สิบนาทีถึงสามสิบนี่แหละ สิบคะแนนเบอร์ห้า
เต็ม
เต็มครั้งสุดท้าย เจ็ดร้อยสิบเอาไว้สามร้อยกว่าแต้ม
แปรมีสอง แปรมีสองกับห้าเต็ม
เอาละตั้งแปดสองกับห้าเต็มนะที่เหลือเข้าได้แต้มบอกเลย สองกับห้า เอาละช้าไว้อีกสามร้อย เจ็ดสิบห้าแต้มผ่านเร็วมาแล้วเว้ยไม่ถึงแล้วเว้ยเฮ้ยสามร้อยหกสิบผ่านเลย หมาบวงไก่ละไก่ละยี่สิบสองรอบครึ่ง เวลาไล่ตูดผู้ชมไหลโอ้สบายเบอร์สามยังอยู่เยอะผู้ชมนิ่งผู้ชมสุขุมเยือกเย็นไหลเรียบ ไหลตะก๊อกฮึบดง นี่เป็นไงเก้งฉากดากก็ให้โอ้โหหาดูยากผู้ชม นานๆจะเล่นให้ดู หมาบ่วงเบอร์สิบห้า
สวัสดีปีใหม่ค่ะผู้ใหญ่เจี๊ยบ
เอวใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ
สวัสดีค่ะ
ยี่สิบสาม นาทีผ่าน
ไหลเต็ม
ไล่สิบห้าคะแนนเต็มไปไว้ออดไว้โอ้ตั้งเป้าไว้โอ้พันแปดสิบห้าอยู่ที่หนึ่งพันแปดสิบห้าอยู่ที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะอบตบอล
เอาละตั้ง
เข้ามาลุ้นแต้มเลยเหรอ
โอ้เมื่อกี้นาทีเดียวผู้ชมบางแก้วกดไปสามมะนาวโอ้เก้าสิบแต้มเลยผู้ชมเอา เอาละช้าไว้ พับเพียบเปล่า สองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้สิทธิ์ปู่แพนะคะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบห้าคะแนน
เนี่ยเหลือท่าสี่ท่าห้านี่แหละผู้ชม ช้าไว้ หมาบ่วงมือ ไก่เคียงเหมือนกัน แปรกลับไป กดดักหน้าเท้าสิบคะแนนเบอร์หก
เต็ม
เต้น ยี่สิบสาม นาทีครึ่งสิบหกนาทีเศษ มาได้ไว้ข้างบวงพันไหมผู้ชมพันแปดสิบไล่บางแก้วหนึ่งสองสามใครจะได้แต่ในโอ
มันเป็น
แต่ชัชวานสิบคะแนนครับเบอร์
เต็ม
แปดเต็มเข้าไปดึงท่าเข้าไปดึงลูกสอง เอาไว้เอาไว้สอง
มันเป็นเรื่องแบบปก
แต่กลับไปสี่
ต้องบอกว่าปกตินะคะบรรยากาศงานวัดนะคะเพราะว่าเครื่องเสียงเขาก็ต้องใช้พร้อมกันนะคะ
ช้าไปช้าไว้อย่าตกใจไว้เบอร์สามอย่าตกใจ ศีรษะ
ทางวัดก็ต้องขอบคุณคนที่มาทำบุญนะคะ
โด่ไว้โด่ไว้ เออเข้าแน่ นี่พับเพียบ ไหลกบดด
อันนี้แอดมินเข้าใจนะคะ
ฮึ บ
บรรยากาศงานวัดจะไม่เหมือนกับ
ไหลกบดด
งานธีรราชหรือว่างานวัดไร่ขิงนะคะ
ไม่โดดไม่โดดผู้ชม เออขยับ
เพราะงานวัดเราจะจัดอยู่ใจกลางงานวัดเลยค่ะถ้าเป็นงาน
เจ็ดร้อยเศษแล้วผู้ชม ทางบวง เอทำเป็นเล่นนะเอนะ
ธีรราชหรือว่างานวัดไร่ขิงเราจะ
ยี่สี่นาทีครึ่งแล้วนะ
จัดอยู่โซนแบบด้านนอกอะค่ะ
ตั้งมา
จะไม่มีเครื่องเสียงอื่นรบกวน
หมาบวงค่อยๆค่อยๆขอหน่อยสองลูก หมาบวงมืออย่าหยุดอย่าชน เดือดร้อนผู้ชมแบบนี้ ตั้งมา หมาบวงสิบห้า โอ้ดักหน้าเท้าชักศอกโอ้เนี่ยศอกเบอร์แปดเนี่ยผู้ชมดี เอาละตั้ง หกแป้ แป้เอาไว้ไม่มีอะไรเล่นกันแล้วไปอย่างเดียวนะเหลือสิบสี่นาทีเศษ สิบสี่นาทีเศษหมาบวง โอ้เดือดร้อนผู้ชม
แปรเต็มนะแปรเต็มนะ
นี่ทำให้ผู้หญิงสู้ได้ก็แบบเนี้ย
ก๊อตแปรเต็มไปแล้วนะ
เอาละ วัดไปเป็นนะก่อนนะเออช้าไว้สองยุ่งผู้ชมเชื่อผมอ่ะ
แปรเหลือแปรเหลือสาม
แต่พันแปดสิบผมว่าน่าจะมีโอกาส
แปรเหลือสาม
สามสี่เจ็ดแปรเต็มไปแปรยังไม่ได้ แปรได้แต้มนะสามสี่เจ็ดถ้าเข้า เออเอา สองยี่สิบโอ้โห ชัดไว้น่าจะได้สักยี่สิบเว้ยมาเลย ลุยสิบคะแนนเบอร์สาม ที่มันในบ้านเลยนะโอ้นะทำเป็นเล่นไป หัวครั้งที่สองเรียบหัวสามเต็ม หัวสามสามหัวผู้ชมเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า สิบสี่นาทีสุดท้าย สิบห้าคะแนน ไล่พันแปดสิบมาแล้วจ้าสิบปูแพ้ อึ๊บ เอาละพับเพียบไหลอึ๊บโอ้โหหน้าเข้าเว้ยหมาบวงสิบห้า แต่กลับไปในเอ เข้าช้าไว้ช้าไว้ แต่ตะกบ ไหลกลับมาโอ้โห ดับกลับไปเจ็ด ไหลสิบห้า แต่กลับไปมาที่เจ็ด ไหลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหยุดนะบอกไว้ก่อนมาไหนมาได้เข้า แปดร้อยแล้วตอนนี้ เหลือประมาณ โอ้โห
เดี๋ยวคณะสุดท้ายพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับใครที่
พับเพียบสิบห้า ไหล
เป็นเอฟ
ค่อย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 
ซีน้องดาวนะคะ
พับเพียบดีเฮ้ย
คณะสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวมาดูตะกร้อผู้หญิงไล่ตะกร้อผู้ชายบ้างนะคะ
เอาไว้เอาไว้ เอาไว้ไล่พันแปดสิบ
ตอนนี้ศิษย์ปู่แพรก็ไล่พันแปดสิบนะคะสำหรับ
พับเพียบ สิบ
ทีมศิษย์ประภากะโลนะคะทำไว้นะคะหนึ่งพันแปดสิบคะแนนค่ะ
สาม นาทีสุดท้าย ยี่สิบเจ็ด นาทีผ่านพันนะผู้ชมไล่พันแปดสิบ ไล่พันแปดสิบ ตอนนี้แปดร้อยสิบคะแนน อ่ากำลังใจผู้ชมปรบมือเชียร์ชุดนี้สักครั้งเลยผู้ชมอ่า เอ้าช่วยหน่อยช่วยหน่อยนี่ขนาดผู้หญิงยังตบมือให้พวกเองอะคิดดูอะ ขนาดผู้หญิงก็ยังตบมือให้เองอะ เอาละตั้ง แป้ช้าๆโอ้โหวันนี้ถ้าผู้หญิงชนะแล้วมึงเอ้ย ต้องไล่พันเท่าไหร่วะดี เร็วเร็ว ยี่สิบเจ็ดรอบครึ่ง โอ้โหไม่พันไม่ไหวเว้ยเฮ้ย
แปร
แปร
อันที่หนึ่ง
เบอร์สี่สิบคะแนนครั้งที่
หนึ่ง
หนึ่ง โอ้ได้นะเก็บเล็กผสมน้อยไว้โอ้เว้ยผู้หญิงลงต่อจากชุดนี้ผู้ชม อ่าคือละสามคณะ ดูกันคือละสามคณะ ทุ่มครึ่งของทุกวันนะครับหน้ากุฏิพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระสมุทรสายชนผู้ชมเจ้าวาดวัดดงเกตปีนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคณะกรรมการแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้มาทำการแข่งขันหรือว่าโชว์ให้พี่น้องชาวไทยแล้วก็ต่างชาติได้ดูกันที่ตรงนี้ยกให้เป็นลานวัดลานใจลานกีฬาไปแล้วสิบห้าแต้มหมายเลขหก ยี่สิบแปดนาทีเศษ สิบเอ็ดนาทีเศษเศษหมาบ่วง เอาละตั้งไว้ มะนาวตัดโอ้โหออกแล้วผู้ชมอดรนทนไม่ไหวต้องเล่นผู้ชมลูกละสามสิบ หมาบ่วงสิบห้ากอดสวยๆโดดไว้กอดไว้เองไม่ต้องรอแล้วถ้ารอโดดท้ายเกมจบเองเล่นคนเดียว อ่า วันนี้รถไฟฟ้า มหาสนุกผู้ชมนะใครได้ก็เตรียมตัวโชคดีกลับบ้านปรบมือสามสิบแต้มเอาแล้วครับบางแก้วมีปูแพก็มี ลูกมะนาวตัด เฮ้ยเอาไว้ก่อนไว้ ใจเย็นไว้ก่อนไว้ แปดร้อยหกสิบห้าครับเพียบ เขาผู้ช่วยใจเย็นอย่าเพิ่งบ้าผู้ช่วยอย่าเพิ่งบ้า อย่าเพิ่งบ้าครับผู้ช่วยใจเย็นไว้ เอาละตั้ง ต่อจากชุดนี้ผู้หญิงสโมสรสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าสิทธิ์อาจารย์จุกหรือว่าประปานครหลวงเก่านี่แหละไหลสิบห้าคะแนนเบอร์สาม
เต็ม
เต็มและสุดท้าย โอ้โหแซงแน่เว้ยเวลาเยอะด้วย แต่สิบคะแนนเบอร์สาม
เต็ม
เต็มแปดร้อยเก้าสิบโอ้ยสองร้อยกว่าแต้มสองร้อย โอ้ลุยเลยโอ้ แปกลับไปสี่ สอง สอกเต็มแชมป์ผมบอกเลยสอกครั้งที่หนึ่งสอกเต็มแชมป์เลยสองเอาไว้ เอายอดอย่างเดียวผู้ชม ไกลนะไกลนะ สิบนาทีสุดท้าย เหลือสิบนาทีเต็มเต็ม ไล่หนึ่งพันแปดสิบแต้ม ผ่านหรือไม่ผ่านดูกันนะผู้ชม นี่แหละครับเจ้าบ้านไล่เจ้าบ้านไล่สอง แต่มา พับเพียบเรียบร้อย ชักสองศอก อืดลอยไว้ แต่นะกบค่อยๆหัวหน้าไม่ต้องรีบหัวหน้าค่อยๆกินหัวหน้าเดี๋ยวก็อักออกมาค่อยๆกิน
ชุดนี้ไล่คะแนนหนึ่งพันกับแปดสิบแต้มนะคะ
แหวบ เออช้าไป ใจเย็นสิครับผู้ช่วยอย่าไปปาดหน้าอย่าไปปาดหน้า
ไล่ทีมสิทธิประภากะโลนะคะ เมื่อกี้ทำไว้หนึ่งพันแปดสิบ
นี่ เป็นไง แอคทิพายเลยพอเข้าเลยนะสิบคะแนนพับเพียบ ใจเย็นใจเย็นดูดู เออเป็นไงเก่งดูดูดูตะกบมาเล่นดูนี่ วิธีหา วิธีฆ่าตัวตายแบบสบายสบายตกลงมานี่พับเพียบเลยผู้ชม แล้วเอาไว้เอาไว้แต่พอเข้าแล้วหันไปมองเก่งๆเลยนะ เอาละตั้งแต่กลับไป เออช้าๆเอาละตั้งตะกบทับแพ้แล้วยกซองให้ผู้หญิงเลยเอาไหมเนี่ยเอาไหมไม่เอาโอ้โห เออเอา ดูดิเอาช้าไปโอ้โหนี่เดิมพันได้เลยนะถ้าแพ้ผู้หญิงนะยกซองให้เลยไม่เอารางวัลซอง เออช้าๆเบอร์เจ็ดยังต้องยังต้องใช้เงินอีกเยอะผู้ชมดี สองเยี่ยมแม่ใครก็อยากคู่กับเบอร์เจ็ดแปรช่างทองผู้ชมแปรนี่ยังก็รีโมทกดเลยท้ายทีงฝาทีงผู้ชมเออเป็นนักกีฬาคนเดียวนะของประเทศไทยพอแปรปั๊บอีกห้าหกคนรอเล่นได้เลยไม่รู้ไปทางไหนเนี่ยเนี่ยดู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  เนี่ยดูครับ เนี่ยเป็นไง สองโอ้ย นิดเดียว แปดนาทีเต็มเต็มมะนาวตัดเอาไว้โอ้เว้ย
ตอนนี้เก้าร้อยยี่สิบคะแนนค่ะ
โอ้ก็สู้ไว้ไม่อยากจะแพ้ผู้หญิงซ้ำสองนะโอ้นะ
เหลือประมาณเหลือเวลาประมาณแปดนาทีนะคะ
เหลือแปดรอบสุดท้าย เก้าร้อยยี่สิบโอ้โหแล้วต้องไล่พันแปดสิบด้วยผู้ชมโอ้สูสีผู้ชมผมบอกให้ พับเพียบเอาละ สองเฮ้ยเฮ้ยช้าไปช้าไป ก๊อตช่วยหน่อยมันอยู่ที่เองนี่เราไว้ก๊อต เร็ว เอาไว้ลุยเลยไว้ ก๊อตไว้ขออีกสองลูก มะนาวตัดแม่นี่โดดดีผู้ชม เมื่อกี้ปอกก๊อตโดดสามทีเก้าสิบแต้ม หมาบวง นี่ข้างเปล่าโอ้โหหมาบวงมือ หมาเปล่า หยุดหยุด เหลือเจ็ดนาทีสิบห้าวิโอ้นาทีนี้ไม่มีเลยไว้ก๊อตโวยหมาบวงมือ หมาเปล่า โอ้ไม่ถึงพันนี่บวยแน่นอนผู้ชม เอาละสี่ตั้ง เข่าเปล่าเยี่ยมโอ้โหหน้าเข้าผู้ชม เจ็ดนาทีสุดท้าย
แม่รูปให้หมดแล้ว
เจ็ดนาทีสุดท้าย
ไปนั่งได้
เจ็ดนาที เอาเอตั้ง จะทำอย่างนี้ที่โอ้ไว้ใจคอไม่ค่อยดีไว้โอ้ไว้พี่น้องพี่น้องมาเยอะเลยโอ้ไว้ หมาบวงสิบห้า เอาละเอตั้ง หมาบวงสิบห้าเข้าแดง ไปแล้วเว้ยหกนาทีเศษ
ครั้งที่สอง
หมาบวงครั้งที่สองลุย ยาวไปยาวไป หยุดจบผู้ชมผมบอกแล้วหยุดนี่จบเลยเข่าเปล่ามา เอาละสิบคะแนน เก้าร้อยสามสิบห้าไล่พันแปดสิบเหลือเท่าไหร่ผู้ชม เหลือเท่าไหร่ครับเวลาดีมาก สอง
พี่โอแปรสองใบนะ
โอ้สูสีผู้ชมขอนาทีละสองลูก
พี่โอแปรสองใบด้วย
พี่โอแปรสองลูก โอ้โหเป็นไงเก่งโอ้โหพับเพียบ เอาไว้กบไว้ สองโจ๊ะ พับเพียบเปล่า สองปัด ไก่นะไก่นะ
นักกีฬาเขากำลังไล่แต้มนะคะ
ชักดักหน้าเท้า
มาลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านไหมคะ
กบดอก โอ้โห
คืนนี้ใครจะได้แชมป์
โดดดีผู้ชม เอาละโอดตั้ง แปะกลับไปก๊อต แปะโอ้สองลูก ข้างเปล่าเยี่ยมหมาเปล่า ไก่แล้วโว้ยห้านาที ครึ่ง เหลือห้ารอบครึ่งแม่ชักพยายามพยายามก่อนหลักพันก่อนก๊อตหกลูก เออพับเพียบ แต่กลับไปมะนาวตัดอู้หน้าทันผู้ชมเวลาเยอะห้ารอบ
ตอนคะแนนตอนนี้อยู่ที่เก้าร้อยสี่สิบห้าคะแนนค่ะ
ห้ารอบครึ่ง สองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ไล่เท่าไหร่เองเว้ย ดักหน้าเท้าเออโอ้โห เร็วไก่เข้าไปเรื่อยๆไก่เข้ามาหมาบวกมืออย่าชนสิครับสิทธิ์ปู่แพ้ผู้ชมโอ้โห ฉาไปเรามาอยู่เวทผู้หญิงด้วยหนีให้พ้นหนีให้พ้น พับเพียบเปล่า ไก่ละไก่ละ ประมาณไม่ถึงห้ารอบสี่นาทีเศษศอกเยี่ยมยี่สิบแต้มเนี่ยศอกเบอร์แปดเข้านี่ผมอ่านว่าแชมป์เลยผู้ชมท่านศอกเข้านะลูกเดียวครับ เอาละสี่รอบครึ่ง เอาละศอกไปเดียว ไล่พันแปดสิบเก้าหกห้า พับเพียบเออช่วยกันเออเอ้ยอย่าหยุดอย่าหยุด สิบห้าคะแนน มาแล้วเว้ยสูสีผู้ชมเบียดบิดเบียดหมาบวกมือออกใครเท่านั้นล่ะใครจะอยู่ที่หนึ่งหนีบวยก่อนสอง มะนาวตัดหนึ่งร้อยบาทปรบมือหน่อยตัดข้าวเอาไปเออแต่หวยอยากเสียตังค์มะนาวตัดโดดตอนนี้รับเลยถ้าไม่โดดตอนนี้จบอ่า เอาละนี่แบงค์ห้าสิบแต่หวย ห้าสิบหรือยี่สิบยี่สิบอ่าเอามาอีกแบงค์หนึ่ง อ่าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย เออหมาบวกสิบห้าเต็ม ไอ้ก๊อตมะนาวร้อยหนึ่ง โดดเข้ามารับตังค์เลย มะนาวตัดโดด ฮึบ เหลือ สามรอบครึ่ง มะนาวใครก็ได้หนึ่งร้อยแต่หวยอยากเสียตังค์ เร็ว
คะแนนตอนนี้อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบห้าคะแนนค่ะ
เอาละเว้ยโดด กบไอ้
เวลา
เอ้ยยังไม่แซงเว้ยเร็ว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  ได้นะได้นะ เหลือประมาณสามนาทีกับสิบวิ
เหลือสามนาทีกับสิบวิค่ะ
ขอมะนาวตัดลูกเดียว โอ้โหเก้าร้อยกว่าแล้วผู้ชมสิบห้าแต้ม
เต็ม
เต็ม หนึ่งพันสิบคะแนนปรบมือหน่อยหลักพันอ่าแต่ยังไม่แซงใครผมบอกให้ ยังไม่แซงนะ มะนาว โอ้โหลูกอะไรเข้าบังเบอร์เจ็ด โดดเปล่าโดดเปล่าสิบคะแนนโอ้โหอีกสิบแต้มมาเป็นต่อพันยี่สิบอ้า ไอ้ก้อนมาเอาไปร้อยหนึ่งมะนาวตัดแต่หวยมอบเลยมอบเลยมอบเลย มะนาวก่อนเอาก่อนเอาตังค์ก่อนเอาตังค์เอ
คะแนนตอนนี้อยู่ที่
อ
หนึ่งพันกับห้าสิบคะแนนค่ะ
ฝากผู้ช่วยไว้ฝากผู้ช่วยไว้ ผู้ช่วยของบัญชีเขาเก่งอยู่นะอ่า เหลือสองรอบครึ่งไม่ถึงนี้ด้วย สองรอบครึ่ง มะนาว โอ้โหมะนาวเข้าแต้มเข้าไหวไหมครับ ไหวไหมครับ เหลือประมาณ สองนาทีกับสิบวิ ลูกอะไร มะนาวมะนาวตัดเอาไปหนึ่งร้อยตบมือหน่อย
เดินตายเลย
อ่า
เดินตายเลยคุณ
มะนาวไปร้อยหนึ่งทีนี้ตะหวยเดินทั้งคืนละสองร้อยนี่ สองร้อยนี่ขายทั้งคืน ไอ้ก๊อตมะนาว เฮ้ย เร็ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว นาทีเศษ เอ้ยยังไม่ผ่านพันห้าสิบนาทีกับสี่สิบห้าวิ ไปได้มะนาวก๊อตละมึงได้ตังค์ด้วยกูบอกให้ เร็ว เวลาเป็นเวลาผู้ชมโต๊ะเออปัก ทันไหม อ่า สิบคะแนนพันหกสิบเร็วใกล้แล้วใกล้แล้วก๊อตมะนาว มะนาวเข้าแซงเลยผู้ชม มะนาวเข้าแซงมะนาวเข้าแซงโต๊ะ เร็ว เอาละจังมาไอ้โดนโถจะเอาขาวฟิตเอาไว้อีกแม่ เอาละจัง แต่ สิบ ไล่รอบหนึ่งนาทีสุดท้าย หนึ่งนาทีไล่พันแปดสิบ มะนาวลูกเดียวผ่านเป่าปากเลยก๊อตก๊อตโดดเฮ้ยบ่วงอยู่ทางโน้นมึงไม่แหกตาดูอะ เอาละก๊อต ปล่อยปล่อยแพ้ชนะปล่อยมันปล่อยมัน สี่สิบวิ เฮ้ยดีหน่อยเอาละโดด เอาไว้ เร็วสามสิบวิสุดท้ายแซงไม่แซง เร็วไก่ตะกบเอาที่เราก็ได้
พันกับหกสิบ
เราก็ได้ เอาละก็โดด เฮ้ยป่าไฟเข้า สิบห้าวิสุดท้าย มีโอกาสไว้ตะหวยเก็บตังค์ไม่น่าเสียตังค์ตะหวย สิบวิ ไม่น่าเสียตังค์เออไก่เข้ามาไก่เข้ามาผู้ชมเร็วเร็วดักไว้ มาน้ำตัด
ไม่ได้
เร็ว พันหกสิบตังมา หมดเวลานักกีฬาเข้าแถว โอ้โห เฉียบขาดถ้าห้วยเก็บตังค์อ่าโอ้โหให้นะแต่ไม่เอา สรุปผลการแข่งขันนะครับทีมศิษย์ปู่แพทำคะแนนได้ดีที่สุดอันดับสองครับ หนึ่งพันหกสิบ คะแนนปรบมือดังๆเอาละเว้ย คณะที่สองโอ้โหเบียด